การผลิตข้าวสาลีอ่อนแบบผง Wheatgrass สามารถแบ่งเป็น สาม ขั้นตอนที่สำคัญได้ดังนี้ หนึ่ง การเพาะปลูก สอง การแยกสารอาหาร และ สาม การบรรจุผลิตภัณฑ์ เริ่มต้นด้วยการคัดสรรเมล็ดพันธุ์ข้าวสาลีที่มีคุณภาพดีที่สุด มาจัดเก็บโดยรักษาความสะอาดเป็นสำคัญ ลักษณะเด่นของเราก็คือ จะมีการนำเมล็ดพันธุ์มาปลูกในห้องที่มีการควบคุมอุณหภูมิที่ระดับ สิบห้าถึงสิบแปด องศาเซลเซียส โดยที่มีการใช้เทคโนโลยีขั้นสูงที่ปราศจากการปนเปื้อนของแบคทีเรีย ที่เรียกว่าระบบการเพาะปลูกภายในห้องแบบแอโรโฟนิก ซึ่งเป็นระบบการเพาะปลูกที่พัฒนาให้ดีขึ้นกว่าระบบการเพาะปลูกแบบดั้งเดิม ซึ่งวิธีการของเรานี้จะไม่มีการใช้ดินในการเพาะปลูกเลย ต้นข้าวสาลีนั้นปราศจากการปนเปื้อนของเชื้อราและแบคทีเรียในทุกขั้นตอนของการปลูก ด้วยเทคโนโลยีทางชีวภาพนี้ทำให้ต้นข้าวสาลีของเราอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีคุณประโยชน์ ซึ่งจะอยู่ในทุกส่วนของต้นข้าวสาลีทั้งต้น โดยที่วิธีการนี้จะทำให้ได้ต้นข้าวสาลีที่มีสารอาหารที่มีคุณภาพ อีกทั้งยังได้ผลผลิตจากการปลูกที่สูงขึ้นอีกด้วย เทคโนโลยีขั้นสูงอีกชนิดหนึ่งที่เรานำมาใช้ก็คือ ระบบการใช้น้ำที่ผ่านการฆ่าเชื้อโรคจากรังสีอัลตราไวโอเลต และระบบการหมุนเวียนของอากาศ อีกทั้งยังมีการควบคุมแสงและอุณหภูมิในห้องที่เพาะปลูก จึงทำให้เกิดสภาวะที่เหมาะสมในการเจริญเติบโตของต้นข้าวสาลีอ่อนอีกด้วย จากรายงานการวิเคราะห์การเจริญเติบโตของต้นข้าวสาลีอ่อนของศูนย์การวิเคราะห์อาหารของประเทศญี่ปุ่น ระบุว่า สารอาหารที่มีคุณภาพดีที่สุดของต้นข้าวสาลีอ่อน จะเกิดขึ้นในวันที่ แปด ของการเจริญเติบโต ซึ่งเป็นกำหนดเวลาที่เราจะเก็บเกี่ยวข้าวสาลีอ่อนของเรา หลังเก็บเกี่ยวแล้วเราจะนำเอาทุกส่วนของต้นข้าวสาลีอ่อนรวมทั้งใบและรากมาทำความสะอาดด้วยการทำให้แห้งโดยใช้อุณหภูมิต่ำที่จะไม่ทำให้เกิดการสูญเสียของสารอาหารใดๆทั้งสิ้น แล้วนำมาบดที่อุณหภูมิต่ำเช่นกัน หลังจากนั้นจึงนำผงของต้นข้าวสาลีอ่อนมาบรรจุทันทีในซองอลูมิเนียมฟอยล์ ซึ่งบรรจุภัณฑ์นี้จะทำให้ง่ายในการพกพาและฉีกซองเพื่อชงดื่ม ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือบรรจุภัณฑ์นี้จะป้องกันไม่ให้อากาศเข้ามาสัมผัสกับผงข้าวสาลีอ่อน จึงถือว่าเป็นการรักษาคุณภาพของสารอาหารให้คงเดิมได้เป็นอย่างดี ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้บริโภคทุกคนคาดหวังและต้องการ